คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปแรกร้อยบนจัดไปแล้ว งวดที่สาสิบหกมกราคมนะครับ ปีใหม่หกสี่นะครับ งวดแรก งวดที่ผ่านมาประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์สักสองสามคลิปนะครับ อาจจะถ้าได้ดูทุกคลิปก็จะเบื่อๆนิดนึง งวดที่ผ่านมาเราเข้าสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ แต่เราจะเป็นชุดใหญ่ที่เข้าชุดเล็กเราไม่เข้านะครับ ชุดใหญ่คือสามตัวบนนะครับ เราออกอะไรครับหกสองแปดหนึ่งเก้า นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวสักวันสองวันอาจารย์จะทำให้ออกมาแล้วนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับ แต่งวดนี้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ขอโทษครับ คลิปนี้จะทำเป็นสูตรเดียวก่อน สูตรสิบล่างก่อนนะครับสิบล่างก่อน อีกสักวันสองวันนะ จะทำกระทบชนร้อยสูตรให้กรอบใหญ่ งวดที่ผ่านมาก็เข้ามาแล้วกรอบใหญ่นะแปดสองหกนี่สองแปดแปดสองนะครับ เข้ามาแล้วนะเพียงแต่เลขวิ่งเราไม่เข้านะแต่ชุดวินกระทบชนร้อยสูตรชุดใหญ่เจ็ดตัวนี้เราเข้าแปดสองหกนะนี่แปดสองสองแปดชุดตัวกันพอดีเลย ส่วนตัวล่างนี้สวยงามกว่าเพื่อนนะจะเป็นตัวเน้น เน้น สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด ออกอะไรครับหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า วิ่งหนึ่ง หนึ่ง เก้า ชุดที่สอง ตัวเน้นครับชุดเน้นหนึ่ง เก้า เข้ามาสองตัวล่างตรงงวดที่ผ่านมาสามสิบธันวาคม แต่สูตรสูตรย่อยสูตรเล็กสูตรปีย่อยเราเข้ามาหนึ่งในนั้นจะเป็นสิบล่าง เราคำนวณได้ก็ได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่นี่แหละครับ เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่ออกอะไรครับหนึ่งเก้า เลขหนึ่งนี่แหละครับเข้ามาในตำแหน่งสิบล่างตามที่เราเป็นหาถูกต้องตามหลักนะครับ เราใช้หลักสิบ บวกกับหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกสอง สอง สามคงที่ งวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบคือเลขศูนย์ หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือเลขเจ็ด ผลรวมคือเท่าไหร่ครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเดินหน้าสองคงที่เป็นเก้าเอาเลขเก้า เก้าบวกสองแต้มเป็นสิบเอ็ดเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้เลขสี่เลขเก้าเลขหนึ่งเลขสี่ออกหนึ่งเก้า หนึ่งเข้าสิบล่างถูกต้องครับ สถิติหกงวดนะครับต่อไปก็จะเป็นเจ็ดงวดหนึ่งดาวให้ดาวเขาเป็นหนึ่งดาว ใช้สูตรนี้ครับเดี๋ยวดูสถิติย้อนหลังนิดนึงก่อนที่จะ คำนวณต่อไป นะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกสอง สอง สามคงที่นี่คือสูตรนะครับ ถ้าย้อนไปนู้นเลยครับแผ่นเดิมอาจารย์ทวนให้นะ สิบหกกันยายนผลการออกเอามาคำนวณเพื่อที่จะเป็นหางวดต่อมาคือหนึ่งตุลาคมหกสาม ครับหนึ่งหกสามไม่หกสองนะ โอเคครับเรามาดูกัน ห้าเข้าตำแหน่งสิบล่างห้าเก้า สามเข้าสิบล่างสามเก้า สี่เข้าสิบล่างสี่ศูนย์ สี่เข้าสิบล่างสี่หก แปดเข้าสิบล่างแปดสี่ เจ็ดเข้าสิบล่างเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งเข้าสิบล่างหนึ่งเก้า นี่คือ ที่มาที่ไปของเขาสถิติ หกงวดต่อไปงวดที่เจ็ดครับหนึ่งดาว สูตรนี้อ้าวเขียนกันเลยสดๆต่อเนื่องนะครับปากหลักลายมืออาจารย์ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ สิบล่าง สิบหกมกราคมนะให้ดาวเข้าไปหนึ่งดาว สถิติเป็นเพิ่มเป็นเจ็ดงวดจากหกเป็นเจ็ดงวดนะครับ สูตรต่อเนื่องนะสูตรนี้เข้ามางวดที่ผ่านมาโอเคเราก็คำนวณต่อเนื่องใช้หลักสิบครับ บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองท้ายสุดเลย บวกสอง สอง สามคงที่ครับ ผลลัพธ์คำนวณกันเลยครับ สองครับบวกหนึ่งเป็นสามเดินหน้าสองเป็นห้าเอาเลขห้าครับ ห้าไปอีกสองแต้มเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไปอีกสามแต้มเป็นเลขสิบใช้เลขศูนย์รอผลครับ เรียบร้อยครับสูตรต่อเนื่องปักหลักสิบล่างในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถิติเจ็ดงวดนะครับอยู่กับเรามาหนึ่งงวดแล้วนะครับสูตรเก่ารอบใหม่หนึ่งดาวหลักสิบเลขสองบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง จะได้เลขสามเดินหน้าสองคงที่ครับได้เลขห้าบวกสองคงที่ครับได้เลขเจ็ดบวกสามคงที่ได้เลขสิบกับเลขศูนย์ ผลลัพธ์ครับสิบล่างงวดนี้เราขอ เป็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์ครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับอธิษฐานนะครับสาธุสาธุนะ เอาละ ช่วงนี้ปีนี้น่าจะมีอะไรดีๆครับเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มมีเพจนะครับมีเพจนั้นนั่นแหละ ส่วนใหญ่ทำในไลน์กรุ๊ปนะครับทำในไลน์กรุ๊ปนะแต่ตอนนี้เริ่มมีผู้สนับสนุนนะครับให้มีโฆษณาบ้างแล้วนะครับโฆษณาจากภายนอกนอกจากรายได้จาก YouTube แล้วซึ่งไม่เพียงพอน้อยมาก น้อยจริงๆขอบอกนะ ยิ่งนับวันยิ่งน้อยลงน้อยลงนะครับแต่อยากทำคลิปช่องไปเรื่อยๆนะยังไม่อยากหยุดชอบอ่ะชอบตัวเลขชอบคำนวณ แต่ผู้สนับสนุนก็ต้องหาเองนะครับก็เลยได้ผู้สนับสนุนจากภายนอกบ้าง จ้างให้ก็รับจ้างเป็นพรีเซนต์โฆษณาบ้างอาจจะเป็นกาแฟกาแฟบ้างอะไรบ้างนะ วัตถุมงคลบ้างนะผีเสียเรียกทรัพย์อะไรทำนองนั้นสนใจไหมครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้ อ่า ก็ก็มีมาก่อนนะนะแต่คือจะรู้เพียงแค่สมาชิกในกลุ่ม ไลน์นะครับกลุ่ม ไลน์ ไอ ดี ที่เข้ามาเป็นสมาชิกกับ เค ที วี เท่านั้นนะครับ ส่วนภายนอกก็มีประกาศไปในทางเว็บอื่นบ้างก็คือ จัดจำหน่ายไปทางเว็บอื่นก็โฆษณาให้เขานะครับนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทีนะครับตอนนี้ก็เกริ่นคร่าวๆว่าปีนี้ขอมีในมีโควิดมามันก็มีสิ่งดีๆขึ้นมาบ้างในชีวิตเนาะเป็นกำลังใจครับ สิบล่างขอเป็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย